สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเดือนธันวาคม สำหรับดาวที่โคจรตามจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเดือนธันวาคมนี้ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา การที่ดาววินาศกุมลัคนาตามตำรากล่าวไว้ว่าให้โทษร้ายนักแต่การที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศอยู่ร่วมเรือนภพมรณะ และร่วมเรือนกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ดาวพฤหัสไม่อาจให้โทษด้านร้ายด้านการเป็นเจ้าเรือนวินาศได้ และยังส่งผลดีไปถึงดาวราหูเจ้าเรือนลาภะที่โคจรสถิตภพวินาศ ทำให้เกิดผลดีด้านโชคลาภแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวราหูเป็นดาวใหญ่และเป็นดาวแห่งโชคลาภดังนั้นโชคลาภที่เกิดขึ้นมักจะเป็นโชคลาภใหญ่และมีโอกาสสูงที่จะพลิกชะตาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดคิดสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนธันวาคมนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ระยะวันที่1ถึงวันที่26ธันวาคมโคจรสถิตภพปัตตนิภพแห่งคู่ครองความรักช่วงนี้ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนหรือทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามจะประสบผลสำเร็จด้านการเงินเป็นอย่างดี ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการหมุนเงินหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการเป็นนายทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการติดต่อธุรกิจด้านการเงินในด้านต่างๆการเป็นนายหน้าการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ การค้าขายทุกชนิดธุรกิจต่างๆที่กล่าวมานี้ล้วนแต่เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศหรือรายได้ด้านการเงินที่ส่งมาจากต่างประเทศช่วงนี้ด้านการหาเงินถ้าได้ลงทุนธุรกิจด้านการเงินหรือการหาเงินในที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาอย่างไม่คาดคิดเช่นรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆที่แปลกๆแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่น โดยบุตรบริวารนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการหาเงิน และประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงินจะเลิกคิดร้ายกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนดาวมฤตยูและดาวเกตและโยกกับดาวพุธที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์อีกทั้งยังเล็งดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และเล็งลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าว วันที่ 26 ธันวาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีพิจิกมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรระยะนี้ธุรกิจด้านการหมุนเงินและรายได้ด้านการเงินจากการลงทุนธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศยังคงส่งผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ก็ยังคงส่งผลดีและดำเนินธุรกิจอย่างราบรื่นอีกทั้งโชคด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินจึงมักจะประสบผลสำเร็จดังหวัง ช่วงนี้อาจจะมีมรดกด้านการเงินที่มาจากเพื่อนเก่าหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมกันลงทุนด้านธุรกิจการเงินยังไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รายได้ส่วนใหญ่ด้านการเงินมักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา ระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นควรจัดการบริหารและควบคุมรายรับรายจ่ายให้รัดกุม จะทำให้รายได้ด้านการเงินมั่นคงถาวรขึ้นมากกว่าเดิม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะอยู่ร่วมเรือนดาวพุธดาวพฤหัสและลัคนาและเล็งดาวเกตดาวมฤตยูอีกทั้งยังตรีโกณกับดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าว ข้อควรระวังด้านการเงินตลอดเดือนนี้หุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามบางคนอาจคิดไม่ซื่อเบียดบังผลประโยชน์ด้านการเงินดังนั้นรายรับรายจ่ายด้านการเงินอย่าไว้ใจใครให้มากนักอีกทั้งจะให้ใครกู้หนี้ยืมสินควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจถูกโกงได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินจะตกโกนกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรู และดาวศุกร์เล็งดาวมฤตยูเป็นคู่เสียทรัพย์จึงอาจทำให้เกิดผลเสียหายด้านการเงินขึ้นได้ดังกล่าวสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนธันวาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวเสาร์โคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงเดือนนี้ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่ดีจะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ขยันขันแข็งด้านการงานด้านการทำงานจะดำเนินไปอย่างสะดวกสบายเรียบร้อยโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาอีกทั้งยังจะมีผู้ร่วมงานที่ดีและเจ้าชะตายังอาจได้คบหากับผู้ใหญ่และคนมีเกียรติและอำนาจสูงด้านการงานช่วงนี้ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจด้านการงานด้านใด มักประสบผลสำเร็จดังหวังธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินหรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะดำเนินไปได้ด้วยดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานให้เป็นอย่างมาก สำหรับด้านการงานที่เหมาะในระยะนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะเช่นงานที่เกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินค้าขายที่ดินหรืองานที่เกี่ยวกับด้านการขนส่งถ้าได้ลงทุนหรือประกอบอาชีพการงานจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งระยะนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศหรืออาจจะได้ไปทำงานยังต่างประเทศช่วงนี้ถ้าได้บุกเบิกขยายงานหรือเปลี่ยนแปลงพัฒนาด้านการงานจะประสบผลสำเร็จในผลงานสร้างชื่อเสียงและรายได้ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนอีกทั้งยังจะมีโชคด้านการงานอยู่อย่างตลอดส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้ง และจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูงศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงานช่วงนี้จะเลิกคิดร้ายกลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่อย่างไม่คาดคิดที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะจตุโกณกับดาวพุธที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่สมพล และดาวเสาร์ดาวแห่งการงานจตุโกณกับดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟคู่เสริมวาสนาบารมี และดาวเสาร์จตุโกณกับดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวเทวีโชคเป็นคู่ทรหดอดทนและตรีโกณกับดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูอีกทั้งยังโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชคเป็นคู่พระคู่โจรและโยกกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการงานตลอดเดือนนี้พึงระวังหุ้นส่วนคู่สัญญาและเพศตรงข้ามบางคนจะนำความเดือดร้อนมาให้ทำให้เกิดความเสียหายในด้านผลประโยชน์รายได้และชื่อเสียงเครดิตด้านการงานดังนั้นควรอย่าเชื่อใจใครให้มากนักอาจทำให้เกิดผลเสียหายให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง วันที่ 17 ธันวาคมดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะยกเข้าสู่ราศีธนูมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชค ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นอีกเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ด้านการงานที่มีการบุกเบิกขยายงานและสร้างผลงานใหม่ๆจากช่วงต้นเดือนมีแนวโน้มให้เห็นอย่างเด่นชัดมีโอกาสสูงที่จะสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้ในวันข้างหน้าดังหวังช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอย่างหลายรูปแบบส่งผลให้ภาระรับผิดชอบจึงมากขึ้นกว่าเดิม และมีเรื่องที่ตัดสินใจยากเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการลงทุนธุรกิจด้านการงานใดๆควรตัดสินใจให้เฉียบขาดอย่าให้โอกาสที่ดีหลุดลอยผ่านไปโดยง่ายตลอดเดือนธันวาคมนี้เครดิตและบารมีด้านการงานจะดีเป็นอย่างมากธุรกิจการงานด้านต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองและประสบผลสำเร็จในผลงานและชื่อเสียงเกียรติยศสร้างผลประโยชน์รายได้ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนธันวาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์โคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและเป็นดาวพินทุบาทสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักเป็นดาวพินทุบาทซึ่งให้โทษด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมากแต่การที่ดาวพฤหัสกุมลัคนาและดาวศุกร์อยู่ราศีทวารทำให้ดาวพินทุบาทหมดฤทธิ์สยบตัวลงไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้เจ้าชะตาด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก ดังนั้นดาวแห่งคู่ครองความรักช่วงนี้จึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับผู้ที่เคยผิดหวังอกหักด้านความรักมาก่อนช่วงนี้มีโอกาสจะได้พบรักใหม่อีกครั้งมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า คนที่จะได้พบครั้งนี้จะมีความรักที่จริงใจเป็นความรักที่บริสุทธิ์ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตรักให้กลับมาสดใสหวานชื่นเหมือนเดิมสมดังใจปรารถนา สำหรับคนโสดช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้พบรักจะเป็นรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นคนที่มีฐานะดีทั้งด้านความเป็นอยู่และอาชีพการงานเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับคนได้รอบข้างเป็นผู้ที่มีมารยาทดีถ้าได้พาไปพบญาติพี่น้องหรือมิตรสหายจะสร้างความชื่นชมและเข้ากันได้กับผู้ที่พาไปพบเป็นอย่างดีคนที่ได้พบถ้าเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีเป็นอย่างมากแต่งงานแล้วจะมีฐานะและความเป็นอยู่มั่นคงถาวรอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานชีวิตรักและครอบครัวจะมีความสุขใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะมั่นคงมีความซื่อสัตย์จริงใจไม่ทอดทิ้งกันและให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงนี้ยังจะได้รวมกันกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินหาผลประโยชน์รายได้และประสบผลสำเร็จในธุรกิจส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดีอีกทั้งระยะนี้ยังจะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศพากันไปท่องเที่ยวชมโบราณสถานวัดโบราณชมงานประเพณีประจำท้องถิ่นหรือประจำจังหวัดและจะได้พากันไปท่องเที่ยวงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์หรือพากันไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระหรือพากันไปปฏิบัติธรรมช่วงนี้เจ้าชะตามักมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนกับคู่ครองคนรักอยู่เสมอๆพากันไปหาที่ดื่มกินรับประทานอาหารเปลี่ยนบรรยากาศส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างสดใสหวานชื่นและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างลึกซึ้งขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับข้อพิพาทบาดหมางหรือข้อขัดแย้งที่เคยมีต่อกันมามีแนวโน้มที่จะปรับความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนธันวาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวราหูโคจรสถิตภพวินาศระยะตลอดเดือนธันวาคมนี้ดาวราหูดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศซึ่งเป็นภพร้ายแต่การที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพตนุและอยู่ร่วมเรือนดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะทำให้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศและภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวราหูดาวแห่งโชคลาภเป็นอย่างมากดังนั้นจึงมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอยู่เสมอๆอีกทั้งระยะนี้จะมีโชคใหญ่ที่เกิดจากด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน เช่นจะมีโชคลาภที่มาจากด้านการทำธุรกิจการหมุนเงินโชคลาภที่เกิดจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการจัดสรรที่ดิน และโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอีกทั้งจะมีโชคในด้านการลงทุนธุรกิจด้านการงานและมีโชคจากการที่ได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงโชคจากการเสี่ยงโชคและลาภลอยมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งโชคลาภที่ไม่ได้มาโดยตรงแต่ได้มาจากการผ่านคนอื่นก็มักจะมีมาอยู่เสมอๆอย่างไม่คาดคิดและจะมีโชคลาภด้านการเงินที่ได้มาอย่างแปลกๆเช่นหนี้สินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ที่เคยถูกหยิบยืมไป และไม่เคยคิดว่าจะได้คืนก็กลับได้คืนมาอย่างไม่คาดคิดรถหายของรักเช่นสร้อยแหวนนาฬิกาหายก็กลับได้คืนมาอย่างไม่คาดฝันและจะมีโชคด้านการเปลี่ยนแปลงแต่อยู่ในทิศทางที่ดีเช่นสิ่งร้ายๆในด้านต่างๆจะกลับกลายเป็นสิ่งดีผู้ที่มีฐานะไม่ค่อยดีก็จะเป็นผู้ที่มีฐานะดีร่ำรวยขึ้นมาได้ผู้ที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็จะเจริญมั่งคั่งขึ้นมากกว่าเดิมทั้งนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งโชคลาภไม่เคยให้โชคเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่มักจะเป็นโชคใหญ่ตลอดเดือนนี้ดาวราหูอยู่ในทิศทางที่ดีที่จะให้โชคดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสสูงที่จะพลิกชะตาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศแต่การที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศอยู่ร่วมเรือนภพมรณะทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ อีกทั้งดาวราหูยังตรีโกณกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่ธาตุลมและดาวราหูดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวมฤตยูและดาวเกตจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้นสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนธันวาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษคือ ทิศประจำตัวทิศตะวันออกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งการงานคือทิศใต้ ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งอ่าวไทยสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางแล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจการงานเลือกเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีเมษครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ เลข3เลขประจำตัวตนเลข6เลขแห่งการเงินเลข7เลขแห่งการงานเลข8เลขแห่งโชคลาภเลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันเช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลข7เลขแห่งการงานปักธูป10ดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเลข6เลขแห่งการเงินปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงเลข8เลขแห่งโชคลาภปักธูป12ดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ